Yes, the world needed a Savior. The people of Israel anticipated a Savior, but nobody was prepared for how God was going to deliver. Well, we have a not the longest message today, but a very important message because we want to talk about how it gets better, that God has come, and it is better than it was even on the first Christmas day.
ก็ในเช้านี้นะครับก็เราจะมาศึกษานะครับในในพระธรรมนะครับเกี่ยวกับคริสต์มาสนะครับซึ่งอาจจะเป็นคำเทศนาที่ไม่ได้ยาวนักนะครับแต่ว่าวันนี้เราก็จะมาพูดถึงว่าอิมมานูเอลเนี่ยมากกว่านะครับดีกว่าที่เคยเนี่ยมันเป็นยังไง
When God decided to send His Son into the world, that culture, that world was ready. They were in need of a change.
นะครับเมื่อพระเจ้านะครับได้เลือกตัดสินใจที่จะให้พระบุตรของพระองค์นะครับมายังโลกนี้นะครับมันไม่ได้มีช่วงเวลาไหนแล้วนะครับที่ดีไปกว่าตอนที่พระองค์นั้นได้ทรงเลือกทำในช่วงนั้น
The people of Israel were struggling.
เพราะว่าประชากรหรือว่าคนชนชาติอิสราเอลนะครับมีปัญหาอยู่
Prior to John the Baptist's birth, the people of Israel hadn't heard from God in over four hundred years, or around four hundred years.
เพราะว่าก่อนที่จะมีการบังเกิดของยอห์นผู้ให้บัพติศมานะครับคนอิสราเอลเนี่ยขาดการติดต่อนะครับสื่อสารกับพระเจ้าเนี่ยมากกว่าสี่ร้อยปี
There, there had been no prophets, no new prophets. God had not given any words of direction, and the people were starting to feel it.
เพราะว่าในช่วงนั้นนะครับไม่ได้มีผู้เผยพระวจนะไม่ได้มีผู้พยากรณ์หรือว่าไม่ได้มีข้อความที่มาจากพระเจ้าโดยตรงให้กับประชากรของพระองค์นั่นก็คือชาวอิสราเอล
Now you take that, and then you add to it the fact that the Israelites were now under Roman rule.
แล้วอีกทั้งนะครับในช่วงนั้นนะครับก็มันเป็นข้อเท็จจริงว่าพวกเขานั้นตกอยู่ใต้อำนาจการปกครองของจักรวรรดิโรมัน
Their religious freedoms had been restricted.
เพราะว่าอิสรภาพทางศาสนานั้นถูกจำกัด
It had become a norm to see your friends and families beaten and punished by the Romans.
แล้วก็กลายเป็นเรื่องที่ปกติเป็นเรื่องที่ธรรมดานะครับจะเห็นการถูกข่มเหงการถูกโบยตีนะครับโดยที่พวกเขานั้นไม่ได้ทำความผิดอะไรเลย
And they were paying taxes to an emperor they no longer or never really did ever enjoy or want to follow.
และพวกเขานะครับจะต้องจ่ายภาษีนะครับให้จากให้กับจักรพรรดิเนี่ยที่พวกเขานั้นไม่ได้มีความเต็มใจที่จะจ่ายให้กับจักรพรรดินี่เลย
So this lack of communication from God and the oppression from the Romans meant that the people of Israel were prime for a savior. They were desperate for a savior.
ดังนั้นเนี่ยในลักษณะของการกดขี่ที่เป็นแบบนี้นะครับกอบกับความท้อใจที่พวกเขานั้นไม่สามารถที่จะได้พระคำหรือว่าได้การสื่อสารจากพระเจ้าเนี่ยทำให้พวกเขาเนี่ยต้องการพระผู้ช่วยให้รอด
They were so desperate for a Savior, in fact, that they started to decide for themselves what this Messiah would look like.
ดังนั้นนะครับพวกเขามีปัญหาอย่างหนักนะครับพวกเขาต้องทุกข์ทนกับเหตุการณ์แบบนี้นะครับจนบางคนเนี่ยได้เริ่มที่จะคิดนะครับว่าพวกเขาเนี่ยต้องการพระผู้ช่วยให้รอดแบบไหนในพิธีที่พวกเขานั้นต้องการ
See, they knew the prophecies about the Messiah. They knew that he would come from God and that he would be in the lineage or the family of David.
แล้วคนอิสราเอลนะครับรู้ดีนะครับรู้ดีเกี่ยวกับคำพยากรณ์คำทำนายเขารู้ดีว่าจะมีพระเมสสิยาเนี่ยที่มาจากพระเจ้าจะมาถึงนะครับซึ่งเป็นพระเมสสิยาที่มีเชื้อสายมาจากดาวิด
And that was what they wanted, that image of David conquering Goliath, a strong, mighty warrior coming back and beating down the Romans so that they could have freedom again. That was what the people of Israel wanted.
ดังนั้นนะครับเมื่อเราทั้งหลายนะครับได้นึกภาพของกษัตริย์ดาวิดเนี่ยผู้ที่อยู่ในพระคัมภีร์พันธสัญญาเดิมเนี่ยเป็นผู้ที่มีชัยชนะเหนือโกลิอัทนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่ปลดปล่อยชาติอิสราเอลเนี่ยจากน้ำมือของชาวฟิลิสเตียเนี่ยนี่จะเป็นภาพของกษัตริย์ที่จะมาถึงที่พวกเขานั้นจินตนาการไว้
In fact, there were even people of uh, groups of Jews who were called zealots, and they were, they were very violent in their ways, and they would fight back against Rome, and they would, they would lead rebellions, and the, and the Jews were okay with it because they no longer wanted to be ruled by anybody else.
เพราะว่าในช่วงของการกดขี่นะครับคนอิสราเอลบางกลุ่มเนี่ยก็พร้อมเหมือนกันที่จะกบฏที่จะต่อต้านจักรวรรดิโรมันนะครับแล้วกลุ่มคนยิวบางกลุ่มเนี่ยที่มีชื่อเรียกว่ากลุ่มผู้รักชาติเนี่ยเขาเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่มีชื่อเสียงในการใช้ความรุนแรงเนี่ยพยายามที่จะวางแผนโจมตีทหารโรมันนะครับแล้วก็ผู้นำทางศาสนาของยิวเนี่ยก็โอเคกับการที่จะมีกลุ่มกลุ่มนี้ขึ้นมา
And some people even thought that this Messiah might come from a group like that.
บางคนเนี่ยคิดว่าพระเมสสิยาเนี่ยจะมาจากกลุ่มเนี่ยที่มีลักษณะแบบนั้น
But that violence, that anger,
ก็คือเป็นคนที่ใช้ความรุนแรง
that anger was not how God had said his, his son, the Messiah, would come.
แต่ว่าความรุนแรงหรือว่าความโกรธนั้นไม่ใช่ลักษณะของพระเมสสิยาที่จะมาจากพระเจ้า
And so although the people wanted a Messiah, he came on that quiet night in Bethlehem in a way that no one actually cared.
แต่นะครับแม้ว่านะครับแม้ว่าจะมีคนยิวนะครับคนอิสราเอลเนี่ยรอคอยพระเมสสิยานะครับในคืนคืนหนึ่งนะครับพระองค์นั้นก็ได้ลงมานะครับที่ไม่มีผู้ใดนั้นสนใจเลย
The son of an unwed young virgin girl.
บุตรน้อยนะครับของชายที่ยังไม่ได้แต่งงานนะครับพร้อมกับหญิงสาวพรหมจารีนั้นได้มาบังเกิดไว้ในรางหญ้าแล้ว
Born in a stable, placed in a feeding trough. That's not the way a proper baby, a king, should come.
ซึ่งก็เป็นรางหญ้านะครับที่ใช้สำหรับให้อาหารสัตว์นะครับดังนั้นเนี่ยรางหญ้านี้มันไม่ใช่สถานที่ที่เหมาะสมเลยนะครับสำหรับพระเมสสิยาที่จะมาบังเกิด
The people of Israel didn't know about it. Just a few shepherds came to witness the event.
แล้วก็คนอิสราเอลนะครับไม่ได้รู้นะครับว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับมีเพียงแค่คนเลี้ยงแกะไม่กี่คนนั้นที่ได้เป็นสักขีพยาน
The King of Kings had arrived, and yet it was not a way fit for the King of Kings. It was not even a way fit for a servant.
กษัตริย์แห่งกษัตรานะครับจอมราชาเหนือองค์จอมราชาอื่นนั้นได้มาประสูติแล้วนะครับแต่ไม่ใช่ในลักษณะที่พวกเขานั้นได้คาดคิดเลย
Yes, the world needed a Savior. The people of Israel anticipated a Savior, but nobody was prepared for how God was going to deliver.
แน่นอนนะครับโลกทั้งหลายนะครับมวลมนุษย์ทั้งหลายนั้นต้องการพระผู้ช่วยให้รอดนะครับชนชาติอิสราเอลนี้ต่างรอคอยพระองค์นะครับแต่ว่าไม่มีใครคิดเลยว่าพระเยซูนั้นจะมาบังเกิดเช่นนี้
So fast forward thirty years.
เวลาผ่านไปสามสิบปี
Jesus' ministry has finally begun.
พันธกิจนะครับหรือว่าพระราชกิจของพระเยซูนั้นได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ
And people have heard about his miracles. In fact, they've seen them. They've seen a demon-possessed man freed.
แล้วก็ได้มีคนนะครับได้เห็นนะครับเกี่ยวกับการอัศจรรย์ของพระเยซูนะครับคนได้เห็นเกี่ยวกับการที่ผีการการที่พระเยซูนั้นได้ขับไล่ผีออกจากคนต่างๆ
People had just witnessed a widow's son raised from the dead.
รวมทั้งมีคนต่างๆนะครับได้เป็นพยานได้เห็นการที่พระเยซูนั้นทรงฟื้นนะครับฟื้นใครคนใดคนหนึ่งนั้นขึ้นมาจากความตาย
And as Jesus walked through the streets, the crowd began to gather and follow him, no matter where he went.
แล้วการที่พระเยซูนั้นทรงดำเนินอยู่บนท้องถนนนะครับก็จะมีฝูงชนได้เริ่มติดตามพระเยซูมากมายเลย
People began to listen to his every word.
แล้วก็มีผู้คนนั้นเริ่มที่จะฟังคำสั่งสอนของพระเยซู
And the people on the streets started to wonder, is this the Messiah?
แล้วคนที่อยู่ตามท้องถนนนั้นก็เริ่มคิดในใจแล้วว่าผู้นี้หรือเปล่าที่เป็นพระเมสสิยา
But whereas most people were interested, on that day, one woman was desperate.
และในขณะที่คนหมู่มากนั้นได้เริ่มให้ความสนใจนะครับแต่ว่ามีหญิงคนหนึ่งนะครับที่กำลังรู้สึกท้อใจหรือว่ากำลังสิ้นหวัง
As Jesus walked towards one of the leaders' house, one of the synagogue leaders' house,
อยู่มามาหนึ่งนะครับขณะที่พระเยซูนั้นกำลังเดินผ่านฝูงชนนะครับไปยังบ้านของนายธรรมธรรมศาลา
there was a woman who had suffered bleeding for twelve years.
แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่กำลังทุกข์ทรมานกับโรคตกเลือดของเขาเป็นเวลาสิบสองปี
And she snuck through the crowd. She crawled through the crowd and got to just the feet of Jesus to grasp at his robe.
แล้วก็มีผู้หญิงคนนี้นะครับแอบมาทางข้างหลังพระองค์นะครับแล้วนางก็แตะที่ชายชายฉลองพระองค์ของพระองค์
Whereas most people came to enjoy the show, they wanted to see who this Jesus was. She knew she needed to experience Jesus.
คนส่วนใหญ่นะครับที่มาหาพระเยซูนั้นพวกเขาเพียงแค่ต้องการที่จะอยากเห็นพระเยซูนะครับแต่ว่าหญิงคนนี้ที่เข้ามาหาพระเยซูนั้นนางเข้ามาด้วยใจที่อยากจะมีประสบการณ์ส่วนตัวกับพระองค์
This woman was considered unclean.
แล้วหญิงคนนี้นะครับได้รับการมองว่าเป็นผู้หญิงที่มีมลทิน
She probably wasn't even allowed within a hundred meters of that crowd.
เพราะว่าความจริงแล้วนะครับหญิงคนนี้นะครับไม่ควรอย่างยิ่งที่จะอยู่ในรัศมีของในรัศมีหนึ่งร้อยเมตรในในท่ามกลางฝูงชน
That didn't matter. She would do whatever it took
แต่นางไม่ได้สนใจนะครับนางจะทำทุกอย่างนั้นที่นางสามารถทำได้
for a chance at new life.
เพื่อโอกาสที่จะได้รับชีวิตใหม่
And you know what happened?
แล้วพี่น้องรู้ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น
By just that little touch,
เพียงแค่การแตะนะครับแตะพระเยซูเพียงน้อยนิด
the bleeding of twelve years stopped.
การตกเลือดของการตกเลือดของนางนั้นก็ได้หยุด
And Jesus knew it.
แล้วพระเยซูนั้นทรงรู้อยู่แล้วทรงทราบอยู่แล้ว
He turned around and he looked at the crowd and he said, Who, who just touched me?
พระองค์นะครับได้หันกลับไปนะครับไปที่ฝูงชนแล้วพระองค์ก็ถามว่าใครแตะต้องเรา
But everybody was confused because everybody had been crowding around Jesus, bumping into him. And they said, Jesus, plenty of people have been touching you.
แล้วทุกคนนะครับที่ได้ยินได้ยินคำถามของพระเยซูนั้นก็เริ่มรู้สึกงงนะครับเพราะว่าแน่นอนว่าพระองค์นั้นอยู่ในท่ามกลางฝูงชนก็จะมีคนต่างๆมากมายที่พยายามแตะต้องพระเยซู
But not like this, 'cause he knew power had left him.
เพราะว่าแต่ว่ามันไม่เป็นแบบนั้นนะครับก็คือว่าการที่มีใครคนใดคนหนึ่งแตะพระเยซูคนนี้นะครับทำให้พระองค์นั้นรู้สึกถึงฤทธิ์ต่างๆที่ออกมาจากตัวของหญิงคนนั้น
The crowd was at a standstill, and Jesus waited until silently and quietly that woman came forward.
และฝูงชนนะครับต่างก็ยืนอยู่แล้วก็นิ่งอยู่นะครับด้วยความรู้สึกสับสนมึนงงนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
And she confessed to Jesus her act of desperation.
ดังนั้นนะครับก็มีผู้หญิงคนนั้นนะครับได้มาสารภาพให้กับพระเยซูนะครับด้วยด้วยใจที่รู้สึกท้อแท้รู้สึกสิ้นหวัง
And he called her daughter.
แต่พระเยซูนะครับเรียกนางว่าบุตรหญิง
Jesus turned and he looked for her to identify her and call her daughter.
พระองค์นะครับทรงหันกลับมานะครับแล้วก็เรียกนางหญิงคนนั้นว่าบุตรหญิง
She had enough already. She had been healed. Her life had been changed, but he had yet to identify her as his own.
ถึง ถึงแม้ว่าหญิงคนนั้นนะครับจะได้รับการรักษาให้หายนะครับแต่ว่าพระเยซูนั้นเรียกหญิงนางนั้นว่าบุตรหญิง
God had come and she had experienced his love, his grace, and he had said she had value again.
ดังนั้นนะครับพระเจ้านะครับพระเยซูนั้นได้มาถึงแล้วนะครับและนางคนนั้นก็ได้มีประสบการณ์กับความรักของพระองค์พระคุณของพระองค์และพระองค์ก็ทรงเรียกหญิงคนนั้นว่าบุตรหญิง
Yes, the world wanted a Messiah, and Immanuel had come, but not how they expected him.
แน่นอนนะครับว่าโลกต้องการพระเมสสิยานะครับและพระองค์ก็ทรงมาแล้วนะครับแต่ว่าไม่ไม่ได้มาในการที่พวกเขานั้นจะคาดคิดไว้
Three years later, within Jerusalem, the people of Israel are not doing any better.
แต่ว่าสามปีถัดไปนะครับหลังจากที่พระองค์นั้นทรงเริ่มพระราชกิจนั้นอิสราเอลนั้นก็ไม่ได้ดีกว่าเดิมเลย
People are feeling oppressed. There's people being crucified and killed regularly.
เพราะว่ามีคนต่างๆมากมายนะครับถูกกดขี่ข่มเหงนะครับถูกเข่นฆ่าโดยโรมัน
And what was worse was the religious leaders started to feel like control of their own people was slipping away, and more people were interested in this man named Jesus.
แต่สิ่งที่แย่กว่านั้นนะครับก็คือว่าผู้นำทางศาสนาของยิวนั้นเริ่มสูญเสียอำนาจการการครอบครองการควบคุมนะครับเมื่อคนต่างๆนั้นได้เริ่มที่จะติดตามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า
And desperate for control.
ดังนั้นเนี่ยพวกยิวนะครับก็รู้สึกรู้สึกสิ้นหวังรู้สึกหงุดหงิดกับการสูญเสียการควบคุม
The people that wanted a Messiah were now ready to crucify him.
ดังนั้นนะครับ
The people that wanted a Messiah were now ready to crucify him.
แล้วก็ สิ่งที่แย่กว่านั้นก็คือว่าคนที่ต้องการพระเมสสิยานั้นตอนนี้พระองค์นั้นกำลังจะถูกตรึง
They planned on taking his life.
พวกเขานั้นวางแผนที่จะประหารชีวิตของพระองค์
But that is not the narrative. That is not God's narrative.
แต่ว่าสิ่งนี้นะครับไม่ใช่เป็นเรื่องราวที่พระเจ้านั้นใช้เพื่อเล่าเพื่อให้คนอื่นได้ฟังเท่านั้น
Whereas they thought they were taking his life, Jesus was giving it up for them.
ขณะที่พวกเขานั้นนะครับคิดว่าจะประหารพระเยซูแต่ในทางกลับกันพระเยซูนั้นเลือกที่จะสละชีวิตของพระองค์
Yes, Immanuel had come,
ดังนั้นอิมมานูเอลนะครับได้มาถึงแล้ว
and they killed him.
แต่พวกเขานั้นประหารพระเยซู
But three days later, after his death, the prophecies were fulfilled.
แต่สามวันนะครับหลังจากที่การสิ้นพระชนม์ของพระองค์นะครับพระพระสัญญาหรือว่าพยาคำพยากรณ์นั้นได้รับการเติมเต็มให้สมบูรณ์แล้ว
God's wrath, his punishment for sin, had now been satisfied.
พระพิโรธของพระเจ้านะครับแล้วก็แล้วก็การลงโทษนั้นได้รับได้รับการชำระแล้วพระเจ้านั้นทรงพอพระทัย
And whereas people thought Immanuel, God, had now died, God had risen from the dead, and Immanuel is alive and present today.
ดังนั้นนะครับอิมมานูเอลที่พวกเขานั้นได้คิดว่าจะมาแล้วนะครับ ได้ฟื้นขึ้นจากความตายแล้วและอยู่ที่นี่กับเราในวันนี้
See, God had delivered on his promise from the beginning of creation.
พระเจ้านะครับได้จัดเตรียมนะครับสิ่งที่พระองค์นั้นได้ทรงสัญญาตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว
That even though man had separated themselves from him, he said, I will restore this relationship and I'm coming after you.
ถึงแม้ว่ามนุษย์นะครับจะได้ถูกแยกเพราะว่าความบาปนะครับแต่พระเจ้านั้นมีพระประสงค์ที่จะรื้อฟื้นหรือว่าคืนดีความสัมพันธ์ระหว่างพระองค์กับมนุษย์
But that is not the end of the story of Immanuel. No, it gets better.
แต่นะครับนี่ไม่ใช่จุดจบของอิมมานูเอลนะครับมันมีดีกว่านี้มันมีมากกว่านี้
Fifty days later, as the people who were closest to Jesus, his disciples, gathered and waited as Jesus had instructed them to do.
หลังจากนั้นนะครับห้าสิบวันถัดมานะครับเหล่าสหายของพระเยซูนะครับได้มารวมตัวกันในบ้านหลังหนึ่งในในกรุงเยรูซาเล็มนะครับเพื่อที่จะรอคอยสิ่งที่พระเยซูนั้นได้ทรงบัญชาให้พวกเขาได้ทำ
The Spirit arrived.
พระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับได้เสด็จลงมา
Sent by the Father, the very Spirit of God, the one that raised Jesus from the dead, arrived and filled the room.
ดังนั้นนะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมานะครับโดยพระเจ้าพระบิดานะครับและพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้านั้นก็เป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์เดียวกันที่ได้ฟื้นคืนชีพพระเยซูขึ้นมานะครับมาอยู่ที่นี่แล้ว
But that had happened before. God had filled the room with his presence, but this was different. Rather than just filling the room, the disciples were filled themselves.
เพราะว่าการที่พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นได้เสด็จลงมานะครับไม่ได้เพียงมาเพื่อที่จะอยู่ในห้องอยู่ในบ้านหลังนั้นนะครับแต่ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นได้เสด็จมาประทับอยู่ในสาวกที่อยู่ในบ้านหลังนั้น
Now, at that time, they didn't understand what was going on.
ในเวลานั้นนะครับพวกเขานั้นไม่ได้เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น
They didn't understand that their sins were wiped away, that they were now pure as snow.
และพวกเขานั้นก็ไม่ได้เข้าใจว่าความบาปของพวกเขานั้นได้รับการชำระแล้วนะครับให้ขาวดุจดังหิมะ
But what those followers of Christ were experiencing was better than ever.
แต่ว่านะครับสิ่งที่พวกเขานั้นได้มีประสบการณ์กับพระเยซูนั้นมันดีกว่า
Jesus promised it would get better.
เพราะพระเยซูนะครับได้ให้พระสัญญาว่ามันจะดีขึ้น
And now they were experiencing it.
ดังนั้นพวกเขานั้นตอนนี้สามารถที่จะมีประสบการณ์ได้แล้ว
It caused them to worship in ways and in tongues they never understood, they couldn't fathom, they couldn't wrap their minds around.
เพราะว่าการที่พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นได้มาประทับในพวกเขานะครับทำให้พวกเขานั้นเริ่มที่จะนมัสการสรรเสริญพระเจ้าในหลายรูปแบบหลายภาษาที่พวกเขานั้นไม่สามารถไม่สามารถที่จะแบบสงสัยหรืออะไรเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่อัศจรรย์อย่างยิ่ง
And a new kingdom had come.
อาณาจักรใหม่นั้นได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว
A new people group had been formed.
กลุ่มคนกลุ่มใหม่นั้นได้เริ่มรวมตัวกัน
And as promised, hope had entered the world.
หลังจากนั้นก็มีความหวังได้เริ่มต้นขึ้นมา
When we talk about Christmas, when we stop at this season and we think about what it means,
ดังนั้นนะครับเมื่อเราเนี่ยเริ่มคิดเกี่ยวกับคริสต์มาสนะครับเราเนี่ยมักจะนึกถึงว่าคริสต์มาสเนี่ยมันหมายความว่ายังไง
Don't stop at just the birth.
อย่านะครับคิดแค่เพียงอย่าคิดแค่ว่าคริสต์มาสนั้นเป็นการประสูติอย่างเดียวเท่านั้น
Because where so many people were just waiting for the Messiah to come, we here today get to experience Immanuel.
เพราะว่ามีหลายๆคนนะครับที่คาดหวังการการมาการเสด็จมาของอิมมานูเอลนะครับแต่ว่าในวันนี้นะครับเราได้มีโอกาสที่จะได้มีประสบการณ์กับพระเยซู
Over two thousand years ago, that cold, lonely night in a stable, Mary and Joseph got to experience and see something incredible.
สองพัน ปีที่แล้วนะครับมารีโยเซฟนะครับพวกเขานั้นได้มีโอกาสนะครับที่จะเห็นพระเมสสิยาได้มาถึง
Immanuel had come to their family.
Immanuel ได้มาถึงครอบครัว
Those people that got to experience a meal with Jesus, the ones that have been healed by Jesus, the ones that follow Jesus, what an incredible gift.
แต่สำหรับคนนะครับที่ได้มีโอกาสที่จะจะได้รับประทานอาหารร่วมกันกับพระเยซูได้มีโอกาสได้ได้เห็นด้วยสายตาของพวกเขาเองนะครับเป็นโอกาสที่อัศจรรย์อยู่แล้ว
But these are not my words, these are Jesus' words. It's not yet complete.
แต่นะครับนี่ไม่ใช่คำพูดของผมนะครับเป็นคำพูดขององค์พระเยซูนะครับบอกว่าสิ่งต่างๆนั้นจะดีขึ้นกว่าเดิม
It gets better.
สิ่งต่างๆนั้นจะดีขึ้นอย่างแน่นอน
Whereas Jesus, when he said that his Spirit would come and indwell his followers,
เพราะพระองค์นั้นก็ได้ทรงตรัสให้กับสาวกว่าพระองค์นั้นจะให้จะส่งพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นมาประทับท่ามกลางเหล่าสาวก
that's your Christmas today.
ดังนั้นนะครับอันนี้คือคริสต์มาสของพี่น้องในวันนี้
We have something that everybody else was waiting for.
ดังนั้นนะครับเรามีบางสิ่งบางอย่างนะครับที่หลายๆคนนั้นต่างรอคอย
And it is why we gather to celebrate.
และนั่นนะครับคือเหตุผลว่าทำไมเราเฉลิมฉลองวันคริสต์มาส
When we say Merry Christmas,
ดังนั้นนะครับเรานั้นจะพูดว่าสุขสันต์วันคริสต์มาส
that Immanuel has come.
ว่าอิมมานูเอลนั้นได้มาถึงแล้ว
It's not something that happened a long time ago.
มันไม่ใช่แค่บางสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้ว
He is here today.
เพราะว่าอิมมานูเอลนั้นพระองค์อยู่ด้วยกันกับเราที่นี่ในวันนี้
Merry Christmas.
สุขสันต์วันคริสต์มาส